วัสดีเช้านี้ครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เช้านี้ก็จะ มาทำอ่อมไข่นะครับ อ่อมไข่ไก่เรานี่แหละครับผม อืม ใส่ผักรวมผักต่างๆนะครับ นะครับ เบื้องต้น ในส่วนตัวผมทำอย่างนี้ครับ อันนี้คือใบหม่อน ใบหม่อนตากแห้งนะครับ ผมก็จะใส่ใบหม่อนลงไปพอประมาณนะครับ นะครับ ก่อนนะครับ ถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็นี่ครับใบหม่อนนะครับ ใส่ใบหม่อนลงไปลำดับแรกนะครับ ลำดับแรกใส่ใบหม่อนก่อนนะครับ ใส่ใบหม่อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องปรุงเครื่องเทศของผม นะครับ ก็จะมาตำ กระเทียมครับ กระเทียมพริกไทยนะครับ อันนี้คือพริกไทยนะครับ นี่ครับ ใส่กระเทียมพริกไทยนะครับ ก่อนจะตำเราก็เอาผ้ารองเพื่อที่จะไม่ให้ หนวกหูชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ อย่างนี้นะครับ ตำกระเทียมพริกไทยนะครับ ใครที่ตำกระเทียมกระเทียมพริก ไทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ให้ ไม่ให้มันกระเด็นได้เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าลำดับแรกก็ โขกเบาๆนิดนึงครับ นะครับ เพื่อที่ไม่ให้เขากระเด็นนะครับ ไม่งั้นแล้วก็จะกระเด็นออกจากครก นะครับ ภาพอาจจะสั่น นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถือกล้องมือนึงแล้วก็ ตำมือนึงนะครับ กระเทียม ช่วยขับ เป็นยาร้อนครับ เป็นยาชนิดหนึ่ง กระเทียมนี่ก็ร้อนอยู่แล้ว พริกไทยก็ร้อนอยู่แล้ว กินซดน้ำร้อนๆ ขับพิษ ร้อนๆ ขับเสลดได้ดีเหมือนกันนะครับ พริกไทยกระเทียมนะครับ คนอื่นเขาตำพอหยาบนะครับ แต่ผมตำละเอียดครับ อ่า พอเราตำเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ น้ำ ล้างสากก่อนลำดับแรกนะครับ เราก็จะหรี่ไฟนิดนึง แล้วถ้าไฟแรงหรี่ลงนิดนึง เพราะว่ามัน เดือดแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็จะ ใส่เลย นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าต้องมีน้ำล้างครก เนี่ยอย่างนี้เลย ล้างครก น้ำในกาก็คือ น้ำต้ม น้ำเปล่านะครับต้มชง เอ่อ สมุนไพรนะครับชงใบหม่อนแห้งนี่แหละครับผม ผมไม่กินกาแฟนะครับ นี่ครับใส่อย่างนี้ ทีนี้ เครื่องปรุงของผม คืออะไร แค่นี้ครับไม่ต้องไปโฆษณาให้เขาเด็กสมบูรณ์ซีอิ๊วขาว นะครับ ใส่เลยนะครับ ประมาณนะครับเดี๋ยวเค็ม นะครับ แค่นี้พอนะครับ เราก็ลองแตะชิมดูนิดนึง นี่แจ๋วแล้วเห็นไหมครับ นี่คือผักที่ผมจะใส่ในลำดับต่อไปนะครับ ผักนะครับ ผักถามว่า เราจะทำยังไงผัดยังไง ถือกล้องมือหนึ่ง ลำบากไปไหมตั้งกล้องได้ไหมได้แต่ว่ามุมมันอาจจะไม่ได้นี่ครับ นี่ครับ ผักเราไม่ต้องไป เอ่อ ตัดสั้นตัดยาวๆมันจะได้เป็น ชิ้นเป็นอัน นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ เนี่ยครับ นะครับ บ้านๆทานง่ายๆแบบเรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องรอช้าใส่เลยครับ นี่นะครับ ใส่ผักเข้าไปล้างมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ผักเรียบร้อย แล้วเหลืออะไรทีนี้ เราก็จะ เหลือไข่ นะครับ ไข่ก็ไม่เอาเยอะเอาสองฟองพอ นะครับ ใส่ไข่เลย ต้องเตรียมถุงขยะมาใกล้ๆก่อน นี่ครับใส่ไข่ลงไปเลยสองฟอง ใช้เสานี่แหละครับผม เนี่ย นะครับ แล้วก็คน ให้ไข่ แตกนะครับ เนี่ย ทีนี้ก็รอเดือดนะครับ เราก็เร่งไฟหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็เดือดนะครับ พอเดือดสุดท้ายเราก็จะไปใส่ ผักชีต้นหอมนะครับ เดี๋ยวรอเดือดสักครู่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ นี่เลย พี่ไม้นะครับ ต้องใส่อยู่แล้วนะครับ เราต้องใส่พี่ไม้เข้าไปนะครับ เขย่าขวดก่อนลินนะครับ เขย่าก่อนนิดนึง เทเข้าไป ถ้ามาใส่ปลาร้าเนี่ยมันจะเป็นอ่อมไม่ได้นะครับ ต้องใส่ปลาร้านะครับ ต่อมาขาดไม่ได้นะครับ สุดท้ายนี้ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึงครับ อ๋อ ทำไมเปิดไม่ออก ข้าวคั่วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ พอ แค่นี้แล้วพอแล้ว นะครับ นะครับ ใส่ข้าวคั่ว คน กินง่าย นะครับ สุดท้ายโรยเข้าไป ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ปิดไฟ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ อ่อมไข่ครับ ชิม ไม่อร่อยก็เป็นไปไม่ได้ หอมผักชีครับ ต่อมา เมนูต่อมานะครับ เราจะตำส้วนส้วมตัน แอนนาว่าส้วมตันนี่แหละครับผม นะครับ คือเมนูของผมวันนี้นะครับผม อืม พริกไม่ต้องใส่เยอะ เพราะพริก จินดาเผ็ด เจ้านี้ปลูกพริกเผ็ดมากนะครับ นะครับ ใส่สองลูกพอแล้ว สองหน่วยนะครับ แล้วก็ตำนะครับ ทำอาหาร ไม่ต้องรีบร้อนครับเพราะเราทำทานเองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำขายหรือว่าเร่งรีบกับเวลา นะครับ ค่อยๆทำ อีกอย่างหนึ่งพริกจินดามันพริกลูกใหญ่นะครับ แต่คนชอบรสจัดมากๆก็ใส่เยอะๆเลยก็ไม่ว่ากันนะครับตรงนั้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยทานเผ็ดมากครับเอาแต่พอดีนะครับ บางคนบอกตำแต่พอหยาบนะครับ ผมไม่หยาบนะครับใส่จนละเอียดเลย เพราะเวลาทานแล้วก็จะได้ตักกินจนหมดทั้งเนื้อพริกทั้งอะไรว่ากันไป อ่าโอเคโดยประมาณนะครับ ต่อมานะครับ แน่นอนอยู่แล้ว น้ำตาลตะโนดตะโนดนี่คือใครก็ไม่รู้ น้ำตาลปิ๊บนั่นแหละครับไม่ต้องไปอะไรมากหรอก ใส่เข้าไป ตามที่เรา ชอบเลยชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยก็ว่ากันไปนะครับ อ่านะครับ ได้ที่ปุ๊บ เราก็จะมาใส่ เอ่อ หามีดอยู่ นะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะมาใส่เนี่ยนะครับ ทีนี้ความจำเป็นของผมคือต้องตั้งกล้อง เพราะผมต้องใช้มือ จับมีดนะครับ นี่นะครับ ตั้งกล้อง แล้วก็เราก็จะได้ดูแบบนิ่งๆนะครับ นะครับเห็นนะครับ อ่านะครับ ใส่เข้าไปมะเขือเทศนะครับ บางคนบอกน่าจะตั้งตั้งนานแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ ใส่มะเขือเทศเสร็จปุ๊บ เครื่องปรุงที่สองน้ำกระเทียมดองนะครับซื้อจากตลาดสดนะครับ ใส่พอประมาณเท่าที่เราชอบอันนี้คือสูตรของผมนะครับแค่นี้นะครับ น้ำกระเทียมดอง เหมือนเดิมสีขาวนะครับใส่เข้าไป อ่าเอาแต่พอควร นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปน้ำปลาร้านะครับ นี่ครับ เนี่ยแค่นี้ครับ เครื่องปรุงไม่ได้มากมาย เหลือนั้นไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องไม่มี แต่ไม่ต้องถามหรอกครับ ผมว่ามันก็มีในปลาร้าแล้วนะครับ หรือยังไงไม่รู้นะ พี่ไม้ใส่หรือเปล่าชูรสไม่เหลือนะครับ คิดว่า แต่เราก็ไม่ใส่เพิ่มเติมอีก ก็จะลดปริมาณของมันลงไปนะครับ ตำยั่วกันเลยนะครับ ตำเลย ปูไม่มี นะครับ กินง่ายๆทานง่ายๆเดี๋ยวก็จะแก้มกับผักนี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ กระชาย ชายสมชายต้องกระชายสินะครับ ไม่ต้องถามว่าอร่อยไหม เราทำเองมันก็ต้องมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วครับเพราะเราชอบในรสชาตินี้นะครับ อาหารที่อร่อยที่สุดคืออาหารที่เราทำเองนะครับ คนอื่นทำเขาก็ ทำตามสไตล์ของเขานะครับชิม เรียบร้อยเตรียมล้างครก แล้วก็รอทานนะครับ นะครับ เนี่ย ตำส้มตำ อ่อมไข่นะครับ เดี๋ยวก็รอทานกันครับ เรียบร้อยครับก็จะมาทานแล้วครับ ในนี้ก็จะมีผัก อีเลิศ ใบชะพลูนะครับ แล้วก็ผักกาดเขียวนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็จะมาทานแก้มนะครับแล้วก็นี่ก็กระชายนะครับ ที่ในถุงนี้ก็มะเขือเทศที่ตำส้มตำเมื่อสักครู่นะครับอ่าเหลือ นะครับ อ่อมไข่นะครับ แล้วก็จะมาทานกันแล้วนะครับ อ่อมไข่ เครื่องปรุงก็อย่างที่ บอกเบื้องต้นนะครับไม่มี สารโซเดียมหรือชูรสนะครับ เกลือน้ำปลาไม่ใส่ นี่ก็ส้มตำนะครับ สลับกล้องทานให้ดูครับ อ่านะครับ ลำดับแรกก็ส้มตำก่อนนะครับ คำโตๆอย่างที่เขาทานกันแล้วครับ อืม ต่อมา อ่อมไข่ ร้อนๆแต่ก็เป่าหน่อย อือหือ นะครับ กินง่าย ชายสมชายต้องกระชายสินะครับ ใส่เลย กระชาย แกงกับส้มตำคำโตๆ อือหือ ผัก ไปอีกเรื่อย กินเหมือนวัวเหมือนควายเลย <laughs> ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ